วิธีเปลี่ยนเมลและรหัส PES ปีล่าสุด 2022 จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ต้องการฝากขาย ต้องการซื้อ ID ราคาถูกปลอดภัย 100% มาที่เพจ PREE PES ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีมากผมเปรม PREE PES นะครับวันนี้พาทุกคนไปดูวิธีการเปลี่ยนเมลในเวอร์ชันล่าสุดนะฮะปี 2022 นี้นะครับ บางคนอาจจะงงในวิธีการเปลี่ยนเมลในเวอร์ชันนี้นะฮะในหน้าเว็บนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปดูแบบช้าๆเลยนะฮะเพราะว่าหลายคนเคยบอกไว้นะครับว่าผมสอนเร็วเกินไปนะก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะสอนแบบช้าๆชัดๆ แล้วก็เอาแบบให้เข้าใจแล้วก็เปลี่ยนได้เองเลยฮะอย่างแรกเลยนะครับก็มาที่ตรงนี้เลยฮะมาที่ Google เลยนะครับ หน้า Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์ว่า konami.net นั่นเองครับ konami จุดแล้วก็ net นั่นเองครับ konami.net นะฮะเราก็จะมาที่หน้านี้นะครับ หน้า Google หน้านี้นะฮะ โดยที่เป็นตัวแรกนะครับ เขียนว่า my konami นะฮะ my konami นะครับ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ มันจะเขียนว่า login นั่นเองครับ ตรงนี้นะฮะ login นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ใส่รหัสของเราลงไปนะครับ บางคนอาจจะซื้อรหัสมานะฮะ ก็ใส่รหัสตัวนั้นลงไปเลยนะครับ ใส่เมลแล้วก็ใส่รหัสตามนี้เลยนะฮะหลายคนมักจะลืมกดตรงนี้นะครับ ตัวการ์ตูนแบบนี้นะฮะ ตัวการ์ตูนสีเขียวนะครับ เป็นตัวที่เขาให้กดนะครับ ซึ่งมันมี 2 ตัวนะฮะ ตัวทางซ้ายกับตัวทางขวานะครับ ก็อย่าลืมกดด้วยนะฮะ ต่อให้เราพิมพ์รหัสถูกนะครับ แต่ว่าเราลืมกด 2 ตัวนี้นะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้าไปในรหัสได้นั่นเองครับ กดตรงนี้นะฮะ ตามที่ผมวงกลมไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ Login นั่นเองฮะบางคนอาจจะติดนะครับว่าเฮ้ยทำไมรหัสของเราเข้าไม่ได้นะฮะอย่าลืมตรวจสอบด้วยนะครับว่าตัวอักษรพิมพ์เล็กตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ครับกดไปที่ next time นั่นเองฮะตรงนี้เขาถามว่าเราอยากจะเปิดเป็นการเข้ารหัสเกมแบบ 2 ชั้นหรือเปล่านะฮะกดเป็น next time ครับครั้งหน้าแล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งเปิดเลยครับ เปลี่ยนรหัสเสร็จก่อนค่อยว่ากันนะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ อัปเดต email address นั่นเองฮะ ตัวที่ 2 ตรงนี้ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นข้อมูลของเราต่างๆนะครับ ทั้ง Konami ID Profile นะครับ ประเทศนะฮะ นี่นะครับเราจะสามารถดูได้ว่าเรามี ID ของประเทศอะไรตรงนี้นะครับ อย่างของแอดนะครับก็เป็น Thailand นะฮะนี่นะครับข้อมูลส่วนตัวต่างๆของ ID ของเรานั่นเองครับ และอีเมลของเราอยู่ตรงนี้ครับ email address ตรงนี้นั่นเองฮะกดไป1ครั้งเลยนะครับ คราวนี้มันเด้งมาที่หน้านี้ฮะนี่นะครับผมเปิด ID ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ID ไก่นะก็ไม่มีใครแฮ็กเข้ามาหรอกมั้งหรือว่าแฮ็กก็ไม่เสียหายอะไรมากนะครับ นี่นะครับ ID pes 2021 by Prem นะครับ แล้วก็มีเลข 3 ด้วยนะ @gmail.com นะฮะนี่คือรหัสเกมที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะฮะนี่คืออีเมลที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ ตัวสีฟ้าตรงนี้ฮะ submit ครับ หรือง่ายก็คือส่งนั่นเองฮะ กดส่งไปครับ คราวนี้ติดที่ตรงนี้ฮะ เรายังไม่สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้ นั่นคือเราต้องเอาเลขยืนยัน 6 ตัวมาจากเมลนั่นเองฮะ เลขยืนยัน 6 ตัวจะส่งมาที่เมลของเรานั่นเองครับ หากใครจำรหัสเมลไม่ได้นะ ถือว่าเป็นเมลตายนะครับ เมลตายแปลว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนเมลได้นั่นเองฮะ เราจะต้องเข้าไปที่เมลของเราเพื่อไปเอาเลข 6 ตัวมานะฮะ ผมจะพาไปอย่างละเอียดเลยนะครับ เข้าไปที่ Google ครับ พับหน้าเมื่อสักครู่ไว้ก่อนนะ พับไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบครับ เราจะเข้า Gmail ของเรานั่นเองฮะ ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะ เมลเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่เมลเดียวกันจะไม่เห็นเลข 6 ตัวแบบนั้นนะฮะ เราจะไม่สามารถยืนยันได้นั่นเองครับ เราก็พิมพ์ไปนะ ของผมมีเลข 3 ด้วยนะครับ พิมพ์ให้ถูกด้วยนะฮะ ไม่งั้นจะไม่สามารถเข้าเมลได้นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่รหัสเรียบร้อยครับ มาที่ตรงนี้ฮะ จุด 9 จุดตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามาตรงที่ Gmail นั่นเองครับ Gmail นะฮะ มารับเลข 6 ตัวตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ข้อความแรกเลยนะครับ Konami Information นะฮะ Verify Code นะครับ เลข 6 ตัวอยู่ตรงนี้ครับ 211148 นั่นเองครับ เลข 6 ตัวตรงนี้นะฮะ เราก็ Copy ไปเลยครับ พับไปฮะ แล้วก็เอามาวางไว้ที่ตรงนี้นะฮะ หน้าเดิมของเรานะครับ วางไว้ครับ 211148 นะฮะ แล้วก็กด next ครับ ติดที่ตรงนี้ครับ นี่คืออะไรฮะ นี่คือเมลที่เราจะต้องหาเมลใหม่มาเปลี่ยนนั่นเองครับ เมลใหม่ก็คือเมลที่เราสมัครใหม่นั่นเองฮะ ไม่เชื่อมกับเกมณตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เป็นเมลใหม่ไปเลยนะฮะ อาจจะเป็นเมลเก่าก็ได้นะครับ แต่ว่าเมลนั้นจะต้องปลดล็อกหรือว่าไม่เชื่อมกับเกม PES แล้วนั่นเองครับ เอาละครับ ใครที่ยังไม่สมัครเมลก็ไปสมัครเมลใหม่แล้วก็มากรอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ใครที่ซื้อรหัสกับ preepes นะครับ ก็ขั้นตอนนี้ preepes จะทำให้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ เดี๋ยว preepes จะเปลี่ยนเมลให้นะฮะ เพียงแค่คุณส่งเมลใหม่มาแล้วก็ จะทำให้อย่างฟรีๆเลยครับ นี่นะครับผมใส่เมลใหม่ลงไปแล้วนะครับ ID PES 2021 by Prem นะฮะ โดยที่ไม่ใส่เลข 3 นะครับ พอผมสมัครโดยที่ไม่ใส่เลข 3 แล้วนะฮะ ก็กด next ไปครับ นี่คือเมลใหม่ของผมนะฮะ มันมาที่หน้าเดิมครับ มันมาที่หน้านี้อีกครั้งนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องไปเอาเลข 6 ตัวจากเมลใหม่มาใส่นะครับ เมลใหม่ก็คือเมลที่เราเพิ่งสมัครใหม่เมื่อกี้นะฮะ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเอาเลข 6 ตัวมาจากเมลนั้นนะฮะ เข้าไปในเมลนะครับ ผมก็จะพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ โดยที่ไม่ใส่เลข 3 นะครับ เพราะผมสมัครเป็นเมลที่ไม่ใส่เลข 3 นะ นี่นะฮะ ก็เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมครับ กดที่จุด 9 จุดตรงนี้แล้วก็กดที่ Gmail ครับ เข้ามาแล้วนะฮะ ผม refresh นะครับ แล้วก็เจอข้อความแรกเลยครับ 120597 ครับ คัดลอกเลยฮะ แล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมครับ ตรงนี้ฮะ ใส่เลขเข้าไปครับ 6 ตัวครับ 120597 ครับ กด next เรียบร้อยครับ เมลเราก็จะเป็นเมลใหม่เรียบร้อยนั่นเองฮะ อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ ซื้อรหัสนะฮะ โดยที่ต้อง พูดคุยกับคนขายด้วยนะฮะ ต้องทำการเปลี่ยนเมลนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ถ้าซื้อรหัสกับ preepes เนี่ย preepes ทำให้เรียบร้อยแน่นอนครับ นี่นะครับเมลเก่านะครับ ผมก็ มีเลข 3 นะ ส่วนเมลใหม่ไม่มีเลข 3 นะ ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการเปลี่ยนเมลฮะ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปครับ เป็นการเปลี่ยนรหัสนะ ซึ่งการเปลี่ยนรหัสผมคิดว่ามันง่ายกว่าแบบเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ตรงนี้ครับ มาที่ตรงนี้ครับ เรายังอยู่ที่หน้าเดิมจากที่เปลี่ยนเมลเสร็จเมื่อกี้นะฮะ เห็นด้านบน ทางขวาไหมครับ คำว่าเมนูนะครับ MENU นะครับ เมนูตรงนี้ฮะ กดไปที่นี้ครับ แล้วก็ Security ครับ Security ตรงนี้ครับ กดไปเลยนะฮะ ตัวแรกเลยครับ Password นั่นเองครับ มันมี 2 ช่องให้เรากรอกนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือรหัสเดิมของเรานั่นเองฮะ รหัสเดิมของผมก็คือ A123456789 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ รหัสเก่านะครับ ก็นี่นะฮะ ผมจะเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ โดยใช้ เป็นตัวอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ A 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะ เริ่มต้นด้วยตัว P ครับ แล้วก็ จบลงที่ 11 แล้วก็ ว่ากันไปนะ นี่นะครับ ข้างบนเป็นรหัสเก่านะครับ ส่วนข้างล่างเป็นรหัสใหม่นั่นเองฮะ กดไปที่อัปเดตครับ สีฟ้าๆยาวๆตรงนี้นะฮะ กดไปเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนเมลแล้วก็เปลี่ยนรหัสอย่างละเอียดนะ หวังว่าทุกคนจะทำตามได้นะครับ หากใครงงตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาตอบนั่นเองครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนั่นเองครับ บ๊ายบายครับ